ครับวันที่2ของการเดินทางไปอ่างขางนะครับ ตอนนี้ก็ 8:30 ผมกำลังออกจากเชียงใหม่นะครับ หลังจากที่รับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ กำลังเดินทางขึ้นดอยอ่างขางนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับวันนี้ เมื่อเช้าผมดูอุณหภูมิที่เชียงใหม่ก็ประมาณ 22-23 องศานะครับ ไม่รู้บนดอยมันจะ ได้สักกี่องศานะครับ แต่ผมว่าอาจจะมี เลขตัวเดียวนะครับ บนดอยอาจจะไม่ถึง 10 องศาด้วยซ้ำนะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึง หมู่บ้านอรุโนไทยนะครับ กำลังเข้าหมู่บ้าน นี่มีโคมไฟสวยมาก เดี๋ยวพอถึงสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ผมดูคลิปหลายๆคลิปเขามากันเส้นทางนี้นะครับ เขาบอกว่าทางนี้มันไม่ชันมาก แต่ถ้าขึ้นทางฝางเห็นว่าชันกว่านี้เยอะนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็พิสูจน์ดูนะครับว่าชันหรือไม่ชัน ขวามือเป็นร้านบะหมี่ ถึงแล้วสามแยกเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเลย มาถึงที่นี่นะครับ ใครยังไม่มีเสบียงก็สามารถลงไปตุนได้นะครับ เพราะเห็นเขาขายกันสองข้างทางเยอะมีทั้งผลไม้นะครับ แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อ โอ้เยอะเลยเนี่ยสองข้างทางเลย ส่วนมากจะมีส้มนะครับ แล้วก็มีพวก อะไรนั่นน่ะ มองไม่ค่อยเห็น อ๋อเป็นบัวหิมะนะครับดำๆผมคิดว่าอะไร โอ้โหวิวสวยมากครับ ท่านผู้ชมดูนะวิวสวยจริงๆ เป็นถนนสองเลนสวนกันนะครับ ก็ทางค่อนข้างจะแคบนิดนึง ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มขึ้นภูเขาแล้วนะครับ โค้งซ้ายโค้งขวานะครับ ก็แถวนี้ยังไม่มีทางชันนะครับ แต่ก็รู้สึกได้ว่าเรากำลังขึ้นภูเขาแล้ว เมื่อปีที่แล้วผมเคยไปที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ภูชี้ฟ้าขาลงผมก็ลงทางภูหลงถังนะครับ ผมว่าทางนั้นชันมากเลยนะครับ เส้นทางภูหลงถัง ที่ผมเคยไปมานะครับ ผมว่าที่ภูหลงถังชันสุดสำหรับผมแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าที่ดอยอ่างขางนี่จะชันเท่าที่นั่นหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องคอยลุ้นกันตอนลงนะครับ เพราะว่าตอนลงผมจะลงทางเส้นทางฝางนะครับ ข้างหน้าจะมีดินสไลด์ด้วยนะครับ สงสัยจะเป็นช่วงหน้าฝนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ถึง เกษตรหลวงที่ดอยอ่างขางนะครับ ก็เดี๋ยวแวะหาอะไรกินที่นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปชมข้างในนะ เพราะว่ามันสามารถขับรถวนได้นะครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ ขวามือจะเป็นลานจอดรถ แล้วเดี๋ยวไปเดินดูข้างหน้านะครับ ก็ไปเก็บบรรยากาศเก็บภาพข้างหน้านะครับ เห็นมีต้นซากุระสวยๆหลายต้นเลย เมื่อกี้เห็นชาวดอยเขาเอาของมาขายด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเดินเล่นดู ผมว่าซากุระมันยังบานไม่หมดนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ถึงจะบานเต็มที่นะครับ เนี่ยจะมีชาวดอยเขาของมาขาย เนี่ยใส่เสื้อกันหนาวนะครับ อากาศน่าจะอยู่เลขตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ มีรถบ้านด้วย แล้วก็มีรถ อะไรนะ มีหลายคันเลย เดี๋ยวขับรถไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ แถวนี้ยังไม่ค่อยมีดอกซากุระเท่าไหร่นะ ข้างหน้ายังพอเห็นบ้าง เดี๋ยวตรงไหนมีก็จอดแวะ ดูเดินเล่นเดินถ่ายรูปนะครับ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเราสามารถจอดได้ตลอดทางนะครับ ตรงไหนว่างก็จอดได้ ลงไปถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนี้เป็นลานกว้างเลยครับ ซ้ายมือ เนี่ยเขากำลังปลูกต้นซากุระอีกเยอะเลยนะครับ อนาคตผมว่า เต็มพื้นที่แน่นอนนะครับ เนี่ยซ้ายมือตรงนี้ก็จอดได้นะครับ เดี๋ยวจอดลานข้างหน้านี้ดีกว่า เดี๋ยวลงไปถ่ายรูปแถวนี้ก่อน นี่เส้นทางตรงนี้ก็สวยนะครับ แต่เราไปจอดข้างหน้าเดี๋ยวจะมีอีก ที่จอดให้ถ่ายรูปนะครับ สวยๆเลย เอาตรงนี้ดีกว่าข้างหน้ามีรถตู้จอดด้วยเดี๋ยวเราจอดต่อเลย ดีไหม จะไปข้างหน้าต่อ ขวามือนะครับ มีกลุ่มพี่ๆเข้ามาถ่ายรูปสงสัยมากับรถตู้นี่แน่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าดีกว่า สวยครับสวยสวยทั้งสองข้างทางเลยนะครับ นี่แถวนี้สวยมาก รู้สึกว่าจะใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าขับมานานแล้วนะครับเนี่ย แต่ดอกซากุระยังสวยอยู่นะครับสองข้างทางนะครับ อ๋อนี่ไงตรงนี้ก็ถึงทางออกแล้วนี่ เมื่อกี้เราก็เข้ามาทางนี้นี่ อ๋อตรงนี้มีที่จอดรถด้วย มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยทั้ง ทางขาเข้าแล้วก็ทางขาออกนะครับ ตรงนี้ก็จอดรถได้ เดี๋ยวจอดรถลงไปหาอะไรกินนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าว่าเขามีขายอะไรบ้าง ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถเป็นดินลูกรังนะครับ สีแดงใช่ นี่ถ้ามาหน้าฝนก็คงจะ เละน่าดูนะครับ
ร้อยค่ะ
ส้มอะไรอ่ะ
ส้มใส่น้ำผึ้งค่ะ
หวานไหม
หวานค่ะลองชิมดูได้
ส้มสายน้ำผึ้งหวาน กระดิ่งแขวนหน้าบ้านนะครับ เป็นแบบทองเหลือง ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านของฝากนะครับ ของชาวม้ง มีมันด้วย มันขายไงอ่ะ ขายยังไง
3 หัว20
3 หัว20
ฝักละ10 บาท
เอา3 หัว
มัน3 หัว20 บาท
เอา3 หัว
ข้าวโพดขายไง
นี่ครับป้ายสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขาง ตอนขาเข้าไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ มาถ่ายตอนขาออกนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่พักนะครับ คืนนี้จะไปนอนที่ม่อนสนนะครับ ตามต่อคลิปหน้าได้เลย